ตอนรัชชานนท์
ค่ะ
มีความรู้สึกแบบรักน้องน้อยคนนี้เป็นแล้ว
รักทองน้อย
เพราะเขาเป็นคนที่จะพยายามมี
อืม
character ในเรื่องของเขาแบบ
ทาลงทาเลนกวนๆหน่อย
ทะเลน
ชก
กวนๆแต่ว่าพอเป็นรัชชานนท์พี่ก็หลงรักบอมด้วยนะ
ก็มาปูไว้แล้วแหละ นั่นไง
หนูว่าเนื้อเรื่องสนุก
หลง
เห็นไหม
นะ
รักแต้วด้วย
ค่ะ
แล้วบอมก็มาขึ้นขายของไว้ว่า
เออ
ดูถ่ายรูปกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์แล้ว
อ่า
ค่ะ
มาขึ้นไว้บอกว่าดูผมถ้าไม่มีคนดูผมตาย
อ่
เอ
ผู้กำกับบ
า
อ
อกมา
ค่ะ
คือแบบมาอ้อนอะแล้วก็แบบโอ้โห
มาออดออนไอจีช่วยดูผมด้วยนะอย่าลืมผมนะคุณชายราชา
เออ
แล้วเราก็เป็นประเภทแบบผู้หญิงที่แบบอ่อนไหว
นนท์
เออ
ใจอ่อน
ใจอ่อน
แพ้ลูกอ้อนแพ้ลูกอ้อน
แล้วก็แพ้น้องแต้วด้วย
เอ
เอ
น้องแต้วมาว่าอีสาน
อ
อ
ให้ฟังเป็นอีสานแบบคัก
อืม ใช่อีสานจริงๆอ่ะ
เออ
พี่เอาไปเอาใครมาสอนก็ไม่รู้
เออเก่งไหมถ้าพี่เป็นคนอีสานนึกให้คะแนนเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดคำ
เก่งๆอ่ะเก่ง
แต่ถ้า
พูด
เต็ม
สอน
อะไรเงี้ย
สิบเต็มสิบนะ
อ่า
ให้เก้า
แสดงว่าพูดเก่ง
หักไว้อีกหนึ่ง
อ๋อ
เออ
อาจจะแบบว่าบาง
ถูก มีบางคำที่ยังไม่เป็นกลางอยู่เออ
ค่ะ
แต่ว่าคือโอ้ทำสำเนียงดูเดียวใช่เลย
เรา
ใช่
นะคะ
ให้คะแนนความพยายามด้วยคือต้องบอกว่าน้องพูดสคริปต์ยาวมากคือ
ใช่ค่ะ
จำสคริปต์ว่ายากแล้วแต่คืนนี้ต้องจำเป็นภาษาแบบอีสานด้วย
เออนั่นแหละยาก
และเห็นไหมเมื่อคืนมีช็อตตอนที่เขาปีนเสาน้ำมันน่ะ
อืม
แต่ชอบตรงนั้น
ค่ะ
<laughs> ไม่ขโมยได้ขนาดนั้นน่ะ
แล้วก็แบบคือ
อ่า
แล้วพอเห็นน้องบอมยิ้มใส่แล้วพี่บอก ทำไมแบบทำไมแบบเขาเล่นได้ดีแล้วเขาเล่นได้แบบเราดูแล้วเรารู้สึกอิน
น่าจะให้บอมปีนบ้างนี่บอมแบบยอมแพ้เลยไม่ปีนนั่งมองแล้วก็แบบมองแล้วเคิมอ่ะ
ค่ะ แต้วทำได้อ่ะ
เออ
นะคะก็สนุกขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวสัปดาห์นี้อีซอยเข้าวังจุฑา
เออ อ่
ใช่เอ
เทพ
า
อ
มาสู้รบกับสองย่าเอียดย่าออน
ค่ะ
ใช่ทีนี้
นะคะก็ต้องมาดูว่าสนุกแค่ไหนนะคะแต่ในส่วนของน้องเจมมาตอนนี้เพลงใหม่แกะกล่องนะคะเขาเป็นเด็กพี่เอสุภชัยนะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะด้วยความที่เด็กพี่เอเนี่ยคือบางครั้งในจานอีเวนต์เยอะมาก
อืม
ค่ะ
ใช่
แล้วบางคนก็บอกแหม่เริ่มดังแล้วสิเขาบอกว่ามีข่าวว่า up ค่าตัว
ว้าย
จากเมื่อก่อนอาจจะอยู่แค่นี้บอกว่าตอนนี้เริ่มดังแล้วละคร on แล้วเออเริ่มออกแค่นี้เลย
ก็เป็นธรรมดาปะแต่คือไม่ได้อัพแบบว่าโอ้โหแบบจากเดิมที่รับ
อืม
2,000 ตอนนี้รับ 20,000
แต่เขาบอกว่าคือ up ไม่ธรรมดานี่ดี
ไม่กันดูแพงเออ
up แบบเหมือนแบบใกล้ๆพี่ที่เขาแบบเหมือนเด็กในค่าย
เป็นรุ่นพี่ของเขาในค่ายของพี่เอ่เออ
ใช ค่าตัวนี้คือค่อนข้างสูง
อาจจริงหรือเปล่ารวมทั้งเขาจับตาดูกันอยู่นะคะว่าในส่วน
อืม
part ของน้องเนี่ยเล่นคู่กับน้องมิ้นท์ชาลิดา
ค่ะ
มีกุ๊กกิ๊กจุกจิกกันหรือเปล่าเพราะภาพที่มันออกมาโปรโมทเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนิดหนมเกินไป
มันหวานหวาน
อ๋อซีมากเลยอ่ะเออ
จนนึกพี่นึกว่าเป็นแฟนกันไปแล้วอะ
อ้าวแล้วภูล่ะ
อ้าว
อะไรนะ
ภูผาล่ะ
อันนั้นก็ไม่รู้แต่ว่าอินกันในเรื่องไงคิดว่าเขาเป็นแฟนกันไปถามจากน้องเจมากันดีกว่านะคะว่าตกลงว่าเป็นยังไงกับน้องมิ้นเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นสัมพันธ์ไหม
เออ ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอคุณชายอีกแล้ววันนี้
คุณชายรณพีอีกแล้วครับผม
แต่ แสงเราจะเห็นแค่หัวเราสองคน
นิดนึงอาจจะแบบที่อยู่ในที่มืดๆนะครับผม abstract นิด
เป็นไงคะวันนี้มาสยามเซ็นเตอร์มาเปิดกัน grand opening
ๆสนุกมากเรารู้สึกว่าแบบ คือสยามเซ็นเตอร์เป็นที่ที่แบบน่าเดินมากแล้วแบบมาทีไรก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มานี่ต้องประทับใจแน่ๆครับ
ค่ะตั้งแต่วัยรุ่นเนาะเอ้ยแต่ตัวเองก็วัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นอยู่ครับแต่คือตั้งแต่เด็กๆแล้วกันอย่างงี้ตั้งแต่เด็กๆเราก็มาแต่พอโตขึ้นเราก็ได้มาอีกอะไรอย่างงี้ครับได้เปลี่ยนโฉมไปเรื่อยๆสยามเซ็นเตอร์ครับผม
มากับใครเอ่ย
มากับพ่อแม่มากับเพื่อนฝูงบ้างครับผม
ก็มากับสาว
มากับสาวเหรอครับผม
วันที่สัมภาษณ์อยู่นี่คือรัชชานนท์กำลังออนอยู่เนาะใจหลายคนอยากดูรณพีแล้วอะค่ะ
ใกล้ถึงรณพีแล้วที่ ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบใจเต้นตึ๊บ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 ลุ้นว่าจะเป็นยังไงฮะ
ว่าเขาบอกรณพีดังแน่แอบกดดันเบาๆไหมคะ
ดังก็ขอให้คนดูดูแล้วชอบ ขอให้ดูแล้วชอบแล้วก็ขอให้ดูแล้วมีความสุขก็พอแล้วฮะ
ค่ะโดยเฉพาะคู่กับน้องมินชลิดาเขาบอกว่าหวานคู่นี้
ผมว่าพี่นกเขาทำให้มันออกมาเต็มที่มากกว่าคือพี่นกเขาปล่อยให้รณพีเพียงขวัญ คือสุดๆเลยครับคือปล่อยให้ทั้งสองคนเล่นได้เต็มที่ไปเลยคือแบบด้วยบทด้วย storyline คือมันเดินแบบมันค่อนข้างจะสุดๆแล้วก็ได้เห็นความรักระหว่างสองคนนี้ค่อนข้างมากก็ดีก็ถือพี่นกเขาทำออกมาเต็มที่ฮะ
เขินไหมคะเวลาเล่นกับน้องมีนจริงๆอินไหม
อิน
เบลล่ากับเจมส์จิเขาจะเป็นแบบอารมณ์แบบ
ฮะ
อินด้วย
เราก็สนุกครับก็เล่นแล้วไม่เขินด้วยครับแต่คือเราก็ แรกๆอาจจะแรกๆตอนเจอเราก็เขินว่าเอ้ยเขาเป็นคนเขาสวยอะไรเงี้ยแต่คือแบบ หลังๆเราก็เริ่มแบบเอ้ยเข้าใจแล้วก็พอแต่พอเล่นละครก็โอเคแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอินกับบทเรารักเพียงขวัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งหน้าตั้งตารอดูเนาะ
ใช่ครับเพราะทุกคนก็เต็มที่อย่างตัวผมเองก็เต็มที่มากครับ
ค่ะอีกอันนึงหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเจมส์จิระเจมมาร้องเพลงเพราะมาก
ไม่พอหรอกก็ร้องได้นิดหน่อยครับผม
ค่ะจะมีโอกาสแบบเป็น sing a song เป็นเรื่องเวลาไหมคะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีครับแต่ทุกวันนี้ก็มีร้องตามอีเวนต์บ้างครับผมมีใครบอกให้ร้องเพลงเราก็ร้องได้นิดหน่อยครับผมร้องเป็นพิธีครับ
ว่าร้องเพลงพี่เบิร์ดแบบคล่องเลยคือเรื่องของเรื่องพี่เป็นดาราการ์ตูนเนาะ
ไม่คล่องขนาด อ๋อไม่คล่องขนาดนั้นก็ฝึกนานอยู่ครับผมแหมก็ต้องฝึกนิดนึงเพราะเพลงก็ร้องยากอยู่เราก็ไม่ได้เก่งครับ
อยากให้ฟังเสียงว่าเผื่อจะร้องเพลงประกอบบ้างเนาะ
ตอนนี้เหรอครับผมได้ครับผมต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
โอ้นี่ไม่ต้องจ้างใครมาร้องประกอบเลย
<laughs> ก็มีแล้วครับผมแต่ว่าไว้เป็นโอกาสหน้าดีกว่าเนาะ
ปิดท้ายแล้วค่ะเจมส์มาเจ้าชู้ไหมคะ
ไม่เจ้าชู้ครับผม
แต่ว่า
แต่ว่าก็ไม่เจ้าชู้อยู่ดี <laughs> ก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับผมแล้วก็เป็นผู้ชายธรรมดาแล้วก็รักใครรักจริงฮะ
ก็คือดูเรื่องนี้แล้วเพ้อเลยนะพี่ว่า คือถ้าใครดูคุณชายรณพีแล้วจะอยากเป็นติ่งนักบินหมดเลย
ใช่ผมเชื่อว่าใครดูรณพีก็อาจจะแบบอยากบู๊อยากขี่มอเตอร์ไซค์อยากเจ้าชู้หรือไม่ก็อยากเป็นนักบินครับผมคือแบบ
เจ้าชู้ได้เหรอ
อยากขี้เล่นอะไรอย่างงี้ดีกว่าใช่ครับว่าอยากเป็นผู้ชายเฮฮาปาร์ตี้ใช่แล้วเขาน่ารักไงครับรณพีใครๆก็อยากเป็นอย่างนั้นหรอกครับผมว่า
ฝากออนแฟนคลับติดตามเลย
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนติดตามละครเรื่องคุณชายรณพีด้วยนะครับก็ใกล้จะ on air แล้วก็ ติดตามด้วยนะครับว่ารณพีจะขี้เล่นขี้อ้อนขี้ งอนแค่ไหนก็ต้องติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รุมไม่รุมผมเองก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า ผู้จัดการนะผู้ใหญ่เขาก็เป็นคนรับให้แล้วเราก็มีหน้าที่ทำให้เต็มที่ไปครับผมแต่ก็ละครก็ยังไม่ออนก็ดีใจที่คนเขามาชื่นชอบตัวรณพีเยอะๆครับ
เห็นอย่างวันนี้ก็สองงานเลยนะคะเจมส์
ก็ดีใจมากครับ วันนี้เหรอครับวันนี้ก็มีวันนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปถ่ายนิตยสารมาครับผมแล้วนี่ก็มางานสยามเซ็นเตอร์ต่อครับก็
ฮอตหรือยัง
ไอ้นะฮะ
ฮอตหรือยัง
ก็อาจจะมีคนชอบมากขึ้นก็ต้องขอบคุณรณพีต้องขอบคุณตัวละครมากๆเลยครับผมที่ช่วยผมครับ
ไงบ้างเหมือนรัชชานนท์ก็เริ่มไปแล้วเราลุ้นของเราไหมคะ
ลุ้นมากคือลุ้นแบบใจสั่นว่าจะเป็นยังไงแล้วก็คนจะชอบหรือเปล่าก็ต้องลุ้นเพราะมันเป็นตัวสรุปของเรื่องนี้ด้วยครับ
พองานเยอะขึ้นอย่างนี้เหมือนกับว่ามีข่าวว่าพี่เอแบบอัพค่าตัวเราเยอะขึ้นด้วยอ่ะ
อัพค่าตัวผมเองจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ทราบแล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาต้องคุยกับลูกค้าว่าเป็นยังไงเพราะมันก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้รับรู้หรอกครับว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็ทำเต็มที่แล้วก็เต็มที่กับทุกงานสนุกกับมันนะ
เมื่อหลายๆคนบอกว่าแบบเอ้ยค่าตัวเราใกล้ๆแบบจะเท่ากับรุ่นพี่ในสังกัดแล้ว
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับผมว่าเป็นยังไงแต่เราก็อย่างที่บอกครับก็ผู้ใหญ่เขาก็คงได้ดูแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงมันออกถึงต้องตีราคาอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อย่างเรานี่คือเลือกออกงานอีเวนต์ได้ปกติใช่ไหมคะ
ยังไงครับออกงานอีเวนต์ปกติ
คือ อย่างเจมส์จีเขาแบบไม่ออกอีเวนต์เรานี่ออกได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกว่าก็คนที่รับงานกับผมก็จะเป็นทางผู้จัดการทางพี่เอทางอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะฉะนั้นผมเองก็มีหน้าที่ทำตามทุกอย่างแล้วก็สนุกกับมันครับผม
หลายคนมองมันคือในช่วงกอบโกยหรือเปล่าคะเจมส์
ช่วงกอบโกยผมว่าก็เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามากกว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสเราทำงานแล้วก็เต็มที่กับมันแล้วก็คือทำได้เท่าที่เราทำเต็มที่อะทำได้เท่าที่เราทำ ใช่ก็
มีข่าวว่าเหมือนตอนเนี้ยพี่เอเขาจับเราให้ขายคู่กับเด็กในสังกัดของพี่เอ
อ๋อเหรอครับ
เป็นแพ็คคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดก็รู้สึกดีก็รู้สึกยินดีครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใคร <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกดีที่พี่เอเขาให้โอกาสเราแล้วก็ดีครับก็มีเพื่อนด้วยครับก็ไปด้วยกันก็ไม่ได้เวลาทำงานก็ทำงานหลายๆคนก็สนุกดีครับผมแต่วันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับว่าใคร
ที่ผ่านมาที่ออกกับเด็กพี่เอคนอื่นเยอะหรือยังหลายงาน
ไม่มีนะครับที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่ก็งานก็ไปคนเดียวครับผมแล้วก็อาจจะไปกับส่วนใหญ่ร่วมงานกับทางพวกจุฑาเทพมากกว่าอย่างตัวเองเรายังไม่ได้ร่วมงานกับเด็กพี่เอท่านอื่นมากนอกจากถ่ายเป็นแบบปกเยอะๆหลายๆคนนี่ครับมา
หลายคนบอกว่าตอนนี้เราขึ้นแท่นเป็นแบบว่าใกล้เป็นลูกรักของพี่เอแล้ว
เป็นลูกรักของพี่เอก็ถ้างั้นก็ขอบคุณครับที่พี่เอรักผมขนาดนั้นแต่ว่าผมเชื่อพี่เอรักผมรักทุกคนแหละครับรักทุกคนแล้วก็ให้โอกาสทุกคนแล้วก็ พี่เอก็เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นพ่อเนาะเป็นน้าเป็น พี่ที่ดีครับเป็นพ่อเป็นแม่เป็นแม่แล้วกัน <laughs> เป็นแม่ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสแล้วก็สอนทุกคนที่ดีสอนทุกคนได้ดีครับผม
อย่างข่าวก่อนหน้าที่ออกมาเกี่ยวกับพี่เอที่ติดลบตรงนี้เรากลัวไหมคะ
กลัวไหมเหรอครับไม่กลัวเพราะผมเชื่อว่าพี่เอเขาก็คือพี่เอเขา เป็นคนดีครับแล้วก็เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่เอเขา เป็นอย่างนั้น จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามีโอกาสเจอพี่เอก็ให้วันนั้นก็เจอพี่เอก็ให้กำลังใจพี่เอบอกพี่เอสู้ๆนะครับอย่าท้ออะไรอย่างเงี้ยก็มีให้กำลังใจพี่เอเหมือนกัน
ดูเหมือนแค่เราแค่เริ่มเข้าวงการก็เหมือนข่าวเราก็ดังเยอะมากเลยไหมคะ
ข่าวผมก็ดังเยอะมากก็มีบ้างใช่ไหมครับแต่ก็อย่างที่ผมตอบไปว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริงก็ตอบไปแล้วผมแล้วก็ผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องข่าวมากครับว่าถึงมีก็มีไปครับ
แล้วอย่างข่าวเรื่องลบด้านลบอะไรเงี้ยเรามีวิธีเตรียมต้อนรับหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็ฟังรับฟังเพราะว่าถ้าเขาติก็คงมีอะไรที่มันไม่ดีจริงๆเราก็ติแล้วก็ฟังแล้วก็นำไปใช้นำไปปรับปรุงตัวเองครับผมแล้วก็เรื่องไหนที่ไม่จริงก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ตอบไปตรงๆว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
มนจันทราเรตติ้ง
เออ
7 นะคะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาสูงมาก
สูง
น่า
เขาบอกตอนนี้นะคะ
อ่ะ
พี่ปิ่นณัฐนันท์แบบโอ้โหยิ้มเลยอะ
ยิ้มกริ่มเลยนะ
เดินยิ้มหน้าแป้นเลย
แล้วก็เมื่อวันที่มายาตะวันจบไปเป็นวันคล้ายวันเกิดพี่ปิ่น
โจ
จบไปก็เรตติ้ง
อ๋อ
7 7
ค่ะ
โหสูง
กว่า
ถือว่าจบอย่างสวยงามนะจริงๆ
นะ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ พบเจอกับหนุ่มท๊อป จรณนะคะพระเอกใหม่แกะกล่องช่อง 3 เช่นเดียวกันอาจจะเห็นเป็นบทร้องๆมาหลายเรื่องโดยเฉพาะเหนือเมฆนะคะ
ค่ะ
ที่เราไปไม่ถึงเหนือ
อืม
ค่ะ
นะคะจบไปก่อน แต่ว่าวันนี้เขามีละครหลายเรื่องนะคะ